ก็ตอนนี้เรา ได้ ล้อมคอก เป็ดนะครับเล้าเป็ด ขยับเพิ่มมาอีก นิดนึงนะครับ เพราะเป็ดเราโตขึ้นเรื่อยๆครับ พื้นที่ แคบเกินไปครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 50% แล้วครับ ข้างบนนี้เรากะว่าจะไม่ปิดนะครับ ทำแบบ เปิดไปเลยครับ คอยดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ ส่วนเล้าเป็ดชุดแรกเราทำแบบปิดหมดครับ เพราะป้องกันอีกาครับ แต่ชุดสองนี่ ลองระบบเปิดดูครับ ตอนนี้เราก็ทำคอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดให้เป็ด อยู่ก็ 2-3 วันแล้วครับ พื้นที่ก็จะใหญ่ขึ้นครับ เป็ดก็จะได้ เดินเล่นสะดวกสบายนะครับ ขยับขยายครับ กะว่า ข้างนอกก็เป็นพื้นที่เดินเล่นครับ ข้างในก็ พื้นที่หลับนอนนะครับ แบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนครับ การขยับขยายก็ไม่ได้ใช้งบอะไรมากมายครับ วัสดุเหลือใช้ครับ เอามาทำ เดินเล่น สนุกสนานครับ ระบบเปิดครับ คอยดูว่าตอนไข่ อีกามันจะมาวุ่นวายไหมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมา ให้ยาเป็ดกินครับเพราะเป็ดได้4 สัปดาห์แล้วครับ ก็ประมาณ1 เดือนครับ ต้องให้ยาครับ ชุดแรกเราก็ให้ยานะครับ ถึงได้อยู่ รอดปลอดภัยครับ คลิปต่อไปเราจะให้ยานะครับ ตัวนี้ชุด2 4 เดือนนี้ตัวโตมากเลยนะครับ ดูครับ ขอบคุณครับ